สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันนะคะ วันนี้จะเป็นการแบ่งปันเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกับตลาดคริปโตตลาดการลงทุนนั่นเองนะคะ การลงทุนเราจะประสบความสำเร็จนะคะ ขาดไม่ได้สองสิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกคือเรื่องของ how to หรือวิธีการในการลงทุนค่ะ สิ่งที่สองคือวิธีคิดหรือภายในของเราค่ะ โดยสัดส่วนจากหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จหรือรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนของผู้ประสบความสำเร็จมักจะแบ่งปันเสมอค่ะว่านะคะ การจะลงทุนให้ประสบความสำเร็จคุณจะต้องมีนะคะ how to วิธีการประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่เราจะชนะตลาดเป็นคนส่วนน้อยได้ เราจะต้องมีนะเรื่องของวิธีคิดหรือภายในของเรานะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละคือกฎแรงดึงดูดค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักคำว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร จะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดกับตลาดคริปโตนะคะเพื่อน ชีวิตของเราค่ะเพื่อนๆอยู่ ในโลกใบนี้ค่ะ เราอยู่กับคลื่นพลังงานเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ค่ะนะคลื่นต่างๆเนี่ยไม่มีนะคะที่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ แต่สิ่งต่างๆมันมีเหตุและผลของมันค่ะ การที่เรามาลงทุนในตลาดคริปโต การที่เรามีเพื่อนมี ไปทำงานนะคะ หรือนะคะเราเลือกบริษัทที่ที่ทำงานต่างๆค่ะ รวมถึงความรักค่ะ ที่เราเจอคนต่างๆเนี่ยนะ งานความรักนะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา บอกได้เลยค่ะ มันคือกฎธรรมชาติค่ะ คือกฎแรงดึงดูดนะคะ ไม่มีนะว่ามันเป็นเหตุบังเอิญที่เจออย่างที่เราเข้าใจ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดสักเล็กน้อยค่ะ ว่ามันคืออะไรนะคะเพื่อนนะ กฎแรงดึงดูดนะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลย แต่หลายคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ กฎแรงดึงดูดมีอยู่จริงหรือไม่นะคะ ซึ่งกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็คือกฎของธรรมชาติหรือกฎแห่งเหตุและผลค่ะเพื่อน คือแนวคิดที่เชื่อว่าจิตของมนุษย์เรามีพลังงานที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆและไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะนะ ก็คือกฎ attraction นะคะนะคะ ให้เรา จำในชื่อภาษาอังกฤษไว้นะคะเพื่อนกฎแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งก็มีคนไทยเราสอนกันค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อน ซึ่งกฎแรงดึงดูดถ้าตามหลักธรรมเราก็คือกฎแห่งกรรมกฎแห่งเหตุและผลค่ะ ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่ากฎนะกฎ แรงโน้มถ่วงหรือกฎแห่งควอนตัมฟิสิกส์ค่ะนะที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง รอบตัวเรารอบโลกนะคะมีทั้งในโลกและในจักรวาลค่ะนะส่วนในตัวมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิธีคิดมันเริ่มจากความคิดความเชื่อของมนุษย์ค่ะนะมันมีพลังงานที่สามารถดึงดูดสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆหรือพูดง่ายๆก็คือเราจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาในชีวิตเสมอค่ะยกตัวอย่างค่ะนะเรากำลังคิดถึงคนที่เราชอบมากๆหรือใครบางคนค่ะนะมันมักจะทำให้เราได้เจอคนคนนั้นอีกครั้งหรือมีสถานการณ์บางอย่างค่ะนำพาให้เรากับเขาไปเจอกันนั่นเองนะนี่คือยกตัวอย่างนะคะมันเหมือนกับประโยคที่ว่าแม่เหล็กย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันนะ เข้ามาในชีวิตนะอะไรที่เหมือนกันมักจะนะถูกนะจูนเข้าหากันก็ว่าได้นะคะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดมีอยู่จริงหรือไม่เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราดูจากเพื่อนฝูงเรานะคะคนรักเรานะอะไรที่มันไม่เหมือนไม่คล้ายกันมันจะอยู่ด้วยกันแค่ระยะสั้นๆค่ะผลสุดท้ายมันจะถูกดันออกไปนั่นเองนะกฎแรงดึงดูดมันจึงทำงานเหมือนนะ เหมือนแม่เหล็กดึงดูดนั่นเองนะคะเรามาดูสักเล็กน้อยค่ะในเชิงปรัชญานะในเชิงปรัชญานะกฎแรงดึงดูดเนี่ยมีการเขียนหนังสือค่ะไว้นานแล้วนะเป็นหลักปรัชญาที่ได้พูดถึงตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแปดเจ็ดค่ะเพื่อนๆนะโดยเนื้อหาของมันนะคะได้เขียนในหนังสือชื่อดัง The Secret ปี สองพันสิบหก นั่นเองหลายคนอาจจะรู้จักหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นศาสตร์แห่งความสำเร็จค่ะเป็นหนังสือที่มีการแปลไปทั่วโลกนะเพื่อนก็เขียนเนื้อหากฎแรงดึงดูดไว้สามกฎใหญ่ๆค่ะนั่นคือกฎแห่งความเหมือนนะเหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะนั่นหมายความว่ายังไงนะคะสิ่งที่เหมือนหรือคล้ายกันมักจะดึงดูดเข้าหากันเสมอเช่นคนเก่งก็มักจะชอบเข้าไปคุกคีไปอยู่ในคนกลุ่มเดียวกันคนขยันก็มักจะชอบคนขยันเช่นเดียวกันเพื่อนๆลองนึกดูว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะดิฉันยกตัวอย่างนะสมัยดิฉันเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ ดิฉันก็มักจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือด้วยกันค่ะหรือคนเก่งเรียนนั่นเองนะโดยที่ดิฉันเรียนไม่เก่งค่ะแต่พอดิฉันเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนเรียนก็ผลักดันให้ดิฉันนะต้องทำตามพวกเขาค่ะเก่งเหมือนกันจบเหมือนกันค่ะก็ทำให้ดิฉันเรียนจบภายในสามปีนะคะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะเพราะอะไรกลุ่มเพื่อนค่ะเขาเรียนจบสามปีนะลงลงทะเบียนเรียนเหมือนกันวิชาเหมือนกันค่ะก็ได้ เอ นะคะนะได้ G เหมือนกันมหาลัยรามเขาเรียกว่า G นะคะเพื่อนฉะนั้นเนี่ยมันจะแข่งขันกันค่ะและมันจะนะเรียนเพื่อให้จบพร้อมกันนั่นเองนะนั่นคือกฎแรงดึงดูดมันทำงานก็คือสิ่งที่เหมือนกันคล้ายกันจะเข้าหากันและยกตัวอย่างหากเราไปอยู่ใกล้คนที่ไม่ขยันเลยหรือเรียกอีกง่ายเรียกง่ายๆว่าขี้เกียจเราก็มักจะถอยออกมานะคะเพราะนะมัน นะมันไม่จูนซึ่งกันและกันนั่นเองนั่นคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพสองค่ะธรรมชาติค่ะธรรมชาติเนี่ยนะมักจะนำพานะคะอ่าธรรมชาติรังเกียจสูญญากาศนะคะหมายความว่ายังไงนะคะนะสมองของเราเนี่ยมีพื้นที่จำกัดแต่มันเสียพื้นที่ไปกับสิ่งที่นะเราคิดฟุ้งซ่านในหลักธรรมะก็คือคิดฟุ้งซ่านคิดเรื่องไม่ดีต่างๆนะหรือเรียกว่า นะปรุงแต่งอยู่ในสมองตลอดเวลานั่นเองนี่คือธรรมชาติค่ะนะธรรมชาติที่นะสสมองของมนุษย์ค่ะมันถูกนะเติมแต่งสีสันอะไรมากมายค่ะนะในเนื้อหาข้อที่สองนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติรังเกียจสูญญากาศนะคะแต่ถ้าพูดอีกง่ายง่ายอ่าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะ โดยทั่วไปของมนุษย์เนี่ยมักจะคิดตลอดเวลาและมักจะคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเปื่อยแจกค่ะหรือคิดในแง่ที่มันทำให้นะเราเครียดวิตกกังวลอยู่กับความฟุ้งซ่านก็ได้นะคะเพื่อนนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะร้อยหนึ่งเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยใช้ นะความคิดไปเรื่อยนะโดยไม่สามารถควบคุมหรือกำหนดทิศทางของความคิดได้ค่ะ นะฉะนั้นกฎแรงดูดเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะที่สูญเสียพลังความคิดไปแบบนะที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะคะสามค่ะปัจจุบันนะคะสมบูรณ์แบบเสมอเราสามารถพัฒนาปัจจุบันได้เสมอหมายความว่ายังไงนะคะนะปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดแห่งการสร้างได้ตลอดเวลาค่ะนะการเกิดการดึงสิ่งต่างๆเข้ามานะ หรือพูดง่ายๆเราจะใช้ความคิดของเราเพื่อสร้างความสำเร็จมันเริ่มจากปัจจุบันเสมอค่ะเพื่อนนะฉะนั้นค่ะทุกคนสามารถพัฒนาตัวเราเองได้เสมอไม่นะไม่ใช่อดีตนะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราคือปัจจุบันเพราะมนุษย์เรานะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราอยู่กับปัจจุบันเสมอเมื่อไหร่เรารู้สึกตัวค่ะเราจะอยู่กับปัจจุบันค่ะแต่เมื่อไหร่เราเริ่มจะนอนหรือไม่รู้สึกตัวเราจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะคะเช่นเรากำลังจะนอนเราก็จะไม่รับรู้แล้วนะคะฉะนั้นเราจะอยู่กับปัจจุบันเสมอเมื่อเรามีสติเมื่อไหร่เราอยู่กับปัจจุบันเราสร้างมันได้เสมอค่ะเราสามารถพัฒนาปัจจุบันเราเข้าไปสู่อนาคตได้เสมอนะคะฉะนั้นในหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จอย่างเช่น The Secret The Secret ค่ะก็มักจะพูดถึงตามที่คุณคิดและรู้สึกในวันนี้คือสิ่งที่สร้างอนาคตของคุณในวันข้างหน้านี่คือนะสิ่งที่เขาสื่อในหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จหนังสือเล่มที่ดังไปทั่วโลกนะคะเพื่อนก็คือ The Secret จะมุ่งเน้นเรื่องความคิดและความรู้สึกในปัจจุบันนะคะจะนำพานะอนาคตให้กับเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือสามข้อนะคะเกลียดอะไรได้สิ่งนั้นเราอาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะกระบวนการสร้างตามกฎแรงดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆจากหนังสือ The Secret ที่มีการสรุปนะคะ ก็คือคิดในเชิงบวกค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากคิดในเชิงบวกแล้วรู้เท่าทันความคิดตัวเองค่ะ นี่ก็คือหลักธรรมะเลยนะคะ นอกจากนี้ข้อที่สามค่ะนะ อ่า นอกจากนี้นะคะ กฎแห่งขั้วตรงข้ามหลายคนอาจจะเคยได้ยินแบบนี้นะคะนะ นอกจากกฎแรงดูดที่เรานะได้พูดถึงกันมานะคะ หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งกฎค่ะ ที่อาจจะคุ้นเคยนะ กฎแห่งขั้วตรงข้ามเราจะเห็นว่าโลกใบนี้ค่ะ มักจะมีสิ่งตรงกันข้ามเสมอยกตัวอย่างเราเป็นนักลงทุน มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งชนะตลาดทำกำไรมหาศาลได้ และก็มีขั้วตรงข้ามคือคนที่สูญเสียหรือนะคะนะอ่าขาดทุนนั่นเอง กลุ่มหนึ่งทำกำไรกลุ่มหนึ่งขาดทุนค่ะ นี่คือขั้วตรงกันข้ามค่ะนะ หรือนะ คนกลุ่มหนึ่งใจเย็น คนกลุ่มหนึ่งใจร้อนนะคะ กลุ่มหนึ่งมีพลังบวก กลุ่มหนึ่งมีพลังลบค่ะ นี่คือขั้วตรงข้ามค่ะ ที่ยกเห็นให้ชัดนะคะ ฉะนั้นนี่คือธรรมชาติของกฎนั่นเอง จะต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ ฉะนั้นตลาดคริปโตค่ะ แน่นอนมันต้องโอนเงินจากอีกคนกลุ่มหนึ่งไปหาคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นั่นก็คือนะคะ คนที่เข้าใจกฎธรรมชาติค่ะ ก็มักจะใช้กลยุทธ์ของกฎธรรมชาติดึงเงินของคนส่วนใหญ่เข้ามาหาตัวเองค่ะ ฉะนั้นทำไมตลาดคริปโตตลาดหุ้นค่ะ จึงมีคนที่ทำกำไรมหาศาลได้เพียง สาม ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่สูญเสียค่ะมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะไม่เข้าใจกฎธรรมชาติค่ะ กฎแห่งขั้วตรงข้ามค่ะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ของศาสตร์นี้ค่ะ เพื่อนๆเอาไปจับค่ะว่ามนุษย์เนี่ยนะ มนุษย์เนี่ยจะสูญเราจะได้เงินของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ด้วยกฎอะไรของธรรมชาติมนุษย์นะคะเพื่อนนะ แน่นอนค่ะ จะนะได้เงินของฝั่งตรงกันกันข้าม มันก็ต้องมาจากนะคะนะ มนุษย์ตัดสินใจด้วยอะไร ตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะนะ ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเราจะได้เงินจากคนตรงตรงกันข้ามก็ต้องดึงอารมณ์เขามาให้ได้ค่ะ นี่คือจิตวิทยาเลยนะคะเพื่อน อารมณ์ของนักลงทุนมีแค่สองอารมณ์เอง ก็คืออารมณ์โลภกับอารมณ์กลัวค่ะ ฉะนั้นใครที่รู้ศาสตร์นี้ก็ย่อมดึงสองอารมณ์นี้นะ เพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของเขาค่ะนะ นั่นก็คือจิตวิทยาการเทรดค่ะนะ ที่ดิฉันนำมาประกอบกับกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะกฎแรงดึงดูดแน่นอนค่ะ มันเกิดจากความคิดค่ะ เริ่มจากความคิดและความรู้สึกค่ะ ส่งผลเป็นอารมณ์นะคะ และก็การตัดสินใจและผลลัพธ์ตามมานั่นเองนะ พูดง่ายๆ ฉะนั้นนะคะ หากเราเป็นนักลงทุนค่ะนะเรานะคะใช้ความคิดนะนะอยู่ในส่วนไหนมากที่สุดค่ะ ก็มักจะถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งนั้นมากที่สุดนะคะเพื่อนนะพูดสรุปง่ายๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะนะธรรมชาติความคิดของเราอ่ะแน่นอนทุกคนเป็นกันอยู่แล้วค่ะ คิดอดีตคิดอนาคตค่ะ ถ้าดิฉันสรุปออกมานะคะสามข้อใหญ่ๆค่ะนะก็คือนะคะมนุษย์เนี่ยจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาในชีวิต และมนุษย์เนี่ยนะไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองได้มักจะคิดไป นะคิดไปโดยที่นะคะสถานการณ์มันพาไปค่ะสิ่งที่เราเสพค่ะสิ่งที่เราถูกบันทึกในอนาในอดีตค่ะในอดีตที่บันทึกมาจากอะไรนะการศึกษาการเรียนรู้นะสังคมนะการเสพต่างๆค่ะปัจจุบันเราเสพแบบไหนมากที่สุดมันก็ดึงดูดสิ่งนั้นสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเข้ามาในสมองเรามากที่สุดค่ะฉะนั้นนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ชอบสิ่งไหนนะก็มักจะไปเสพไปตามหรือคุกคีอยู่กับสิ่งนั้นชีวิตก็มักจะใกล้เคียงกับสิ่งนั้นค่ะนะและปัจจุบันค่ะนะชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะนะสามข้อปัจจุบันคืออนาคตของเราเสมอนะเพื่อนนะอนาคตมันก็จะมาอยู่กับปัจจุบันเสมอเช่นเดียวกันฉะนั้นการที่เรานะจะลงทุนประสบความสำเร็จเราต้องเริ่มตั้งแต่ปัจจุบันค่ะรู้เท่าทันอารมณ์นะคะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูดแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะเพราะมีหนังสือหลายเล่มค่ะก็เขียนในลักษณะในเรื่องของวิธีคิดเช่นเดียวกันค่ะความสำเร็จบอกได้เลยค่ะมันเริ่มจากวิธีคิดของเราก่อนค่ะเพราะเราคิดแบบไหนส่งเป็นอารมณ์แบบนั้นและอารมณ์มันคือกฎแรงดึงดูดค่ะความคิดและอารมณ์มันคือกฎแรงดึงดูดตามนะตามศาสตร์แห่งความสำเร็จหรือหนังสือที่โด่งดังเขียนไว้ก็คือนะ The Secret นั่นเองนะหนังสือที่แปลไปทั่วโลกค่ะเขาเขียนว่ากฎแรงดึงดูดมันเริ่มต้นจากวิธีคิดของเราและความรู้สึกของเราค่ะเพื่อนนะแนวคิดกฎแรงดึงดูดนะได้พูดนะได้ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานนะบางครั้งก็เรียกว่ากฎจักรวาลหลายคนอาจจะเคยได้ยินเพราะมันเคยโด่งดังในประเทศไทยนะเรื่องกฎจักรวาลนะคะซึ่งบางครั้งค่ะก็นำกฎจักรวาลเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ค่ะเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็สร้างความเสียหายได้นะ หากใครรู้กฎจักรวาลนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ต้องก็สร้างผลลัพธ์ให้กับเรามหาศาลเช่นเดียวกันค่ะนะซึ่ง ซึ่งคำว่ากฎแรงดึงดูดหรือจะเรียกว่ากฎจักรวาลซึ่งหากนำมาปรับใช้อย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างพลังความคิดเชิงบวกก็จะช่วยดึงดูดความสำเร็จในด้านต่างๆมาสู่ชีวิตได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักและสุขภาพเมื่อเราคิดบวกจิตใจของเราแน่นอนค่ะมันก็ย่อมรู้สึกดีถูกไหมคะเพื่อนลองไปดูนะคะหากเราคิดในแง่ดีๆนะคะในด้านดีๆความรู้สึกเราก็ดีตามหากเราคิดด้านลบๆนะก็ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเรานะแน่นอนก็ก็จะต้องส่งในเรื่องของด้านไม่ดีตามมานะคะพูดง่ายๆนะคะลองไปสังเกตดูค่ะนะคิดดีก็รู้สึกดีนะคิดไม่ดีก็รู้สึกไม่ดีนี่คือนะแบบตรงๆค่ะนะฉะนั้นค่ะจิตเรานะคัดสรรว่าต้องการให้อะไรมันเข้ามาในชีวิตบ้างนะเราสามารถกำหนดได้นะคะเพื่อนหากเราต้องการคัดสรรสิ่งดีๆเราก็แค่ใช้จิตเราค่ะโฟกัสแต่ด้านดีๆแค่นั้นเองนะสมองจะถูกกระตุ้นโดยความคิด นะโน้มน้าวจิตสำนึกค่ะนะสร้างสรรค์ผลักดันให้เราบรรลุเป้าหมายที่วางไว้กฎนี้จึงถูกเรียกว่ากฎแรงดึงดูดค่ะเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่คอยดึงดูดสิ่งดีๆที่เราคิดและต้องการให้เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองคำที่เรียกว่า จักรวาลหรือ universe ก็คือคำที่มักถูกนำไปใช้ควบคู่กับกฎแรงดึงดูดโดยทฤษฎีนี้เชื่อว่าจักรวาลมีพลังงานเชื่อมโยงกับพลังจิตและความรู้สึกคิดนะคะของมนุษย์ทำให้สิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่ในความคิดตลอดเวลาเกิดขึ้นนะคะเช่นสมมุติว่าเรานะต้องการที่จะหาช่องจอดรถนะสักที่หนึ่งในห้างแห่งหนึ่งค่ะนะช่วงที่เรากำลังขับรถเราก็คิดถึงช่องจอดรถดีๆสักช่องหนึ่งค่ะนะที่ว่างไม่มีคนจอดเลยนะคะเราก็ เราก็ขับไปในห้างและมันก็บังเอิญมีช่องจอดรถตามที่เราคิดนี่คือการยกตัวอย่างนะคะเพื่อนหรือสมมุติว่าเราจอดรถทิ้งไว้แล้วในใจเรากลัวว่าจะมีโจรมาทุบกระจกรถเราแตกจักรวาลก็จะจดจำความคิดนี้ไว้เมื่อเรากลับมากระจกรถก็อาจจะโดน ทุบแตกเช่นเดียวกันค่ะนี่ก็คือคำว่ากฎแรงดึงดูดและกฎจักรวาลนั่นเองนะคะความคิดส่งผลต่อนะผลลัพธ์นั่นเองนะทฤษฎีทฤษฎีนี้จึงมีนะเรื่องราวความเชื่อเหนือธรรมชาติเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนนะถ้าเกิดใครศึกษาศาสตร์แห่งพลังจิตนะมันก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดเช่นเดียวกันค่ะแต่พลังจิตมันเกี่ยวข้องกับพลังนะพลังจักรวาลหรืออย่างคนไทยเราเรียกว่านะมันเกี่ยวข้องกับนะพลังเหนือธรรมชาตินั่นเองนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแม้จะไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะถ้าเป็นพลังเหนือเหนือนะเขาเรียกว่าพลังที่มันเหนือตัวเราไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ในแง่วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์มีการค้นพบเป็นคลื่นพลังงานคือควอนตัมฟิสิกส์นะคะเขาก็ไม่สามารถบอกว่านี่คือจักรวาลนี่คือพระเจ้านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวิทยาศาสตร์จะไม่ได้บอกแบบนั้นค่ะแต่วิทยาศาสตร์มันพูดถึงคลื่นพลังงานต่างๆค่ะว่ามันคือควอนตัมฟิสิกส์พลังงานที่เล็กยิ่งกว่าอะตอมค่ะสิ่งนี้ดิฉันก็เขียนหนังสือจากการค้นคว้ามายาวนานเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนก็พูดถึงวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์กับพลังงานรอบโลกรอบจักรวาลรวมถึงตัวมนุษย์นะคะในนี้ก็มีการอธิบายนะคะว่ากฎจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดของจักรวาลนั้นคือจักรวาลจะมีพลังงานและดึงดูดสิ่งที่คิดให้เกิดขึ้นจริงกับเรา คราวนี้เริ่มเห็นชัดขึ้นหรือยังนะคะคำว่ากฎจักรวาลกับกฎแรงดึงดูดนะคะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่เขาอธิบายไว้ในนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะในแง่ของจิตวิทยามองว่ากฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องของนะคะการเลือกสิ่งที่ตนสนใจที่จับคู่กับการอธิบายนะการการอธิบายนะปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ความคิดของเรานั่นเองหรืออคติของเราหรือการที่เราเลือกที่จะสนใจใส่ใจรับรู้หรือตอบสนองเฉพาะที่เราต้องการก็ว่าได้นั่นคือในแง่ของจิตวิทยาทำไมกฎแรงดึงดูดพูดถึงและได้รับความนิยมแนวคิดเรื่องนี้นะคะกฎแรงดึงดูดบอกก่อนนะคะเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยประมาณสิบปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆช่วงนั้นเนี่ยนะกลุ่มที่นิยมใช้กันนั่นก็คือกลุ่มที่นะขายค่ะฝ่ายขายเอามาใช้ปลุกพลังกันค่ะในกลุ่มขายเครือข่ายนะประกันภัยหรือนะขายขายสินค้านะคะนะต่างๆนะในเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะก็นิยมนำเอามาใช้ปลุกพลังดึงดูดค่ะเพื่อนแนวคิดเรื่องกฎแรงดูดปรากฏครั้งแรกในหนังสือของนะเฮเลนนะคะซึ่งเป็นหนังสือที่โด่งดังนะคะนะซึ่งเขาเขียนเรื่องเกี่ยวกับ The Secret นั่นเองนะคะเพื่อนเพราะเขาพูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดชัดเจนมากนะคะนักปรัชญาและนักเขียนชาวรัสรัสเซียเมื่อปีคริสนะคริสต์ศักราช หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ซึ่งได้อธิบายถึงพลังจิตของมนุษย์ที่สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้หลังจากนั้นถูกนำไปพัฒนาเป็นแนวคิดและงานเขียนต่างๆอีกมากมายจนกระทั่งปี สองพันหก มีการตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า The Secret ของนะคะของอ่าของลาดานะคะถ้าเรียกชื่อเขาผิดต้องขออภัยนะคะนะ บายบายนี่นักเขียนชาวออสเตรเลียมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูดที่สร้าง ความนะมหัศจรรย์ที่ใช้ชีวิตในด้านต่างๆ เมื่อนำมาปรับใช้กับวิธีคิดอย่างสม่ำเสมอกลายเป็นหนังสือขายดีที่จำหน่ายไปทั่วโลกกว่า สิบเก้า ล้านเล่มและได้รับการแปลนะเป็นภาษาต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วยวิธีการนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหนังสือเด็ด The Secret นะ The Secret นะขออภัยได้อธิบายกระบวนการสร้างสรรค์เพื่อให้สอดคล้องกับกฎของจักรวาลไว้สามขั้นตอน ข้อแรกคือขอค่ะ ดิฉันมาเริ่มต้นปูพื้นให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักเลย ข้อแรกคือการขอค่ะนะขอนะคะการตั้งจิตให้แน่วแน่เพื่อให้จักรวาลรับรู้สิ่งที่ต้องการ หากคิดดีจักรวาลจะดึงดูดสิ่งดีๆมายังตัวมนุษย์เราดูความหมายนี้ก่อนนะคะเพื่อนสองเชื่อค่ะเชื่อในสิ่งดีๆเรื่องราวเชิงบวกเชื่อด้วย ใจจริงว่าวันหนึ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนสามคือการรับค่ะยอมรับผลลัพธ์ชื่นชมกับสิ่งที่ได้รับหากยังไม่หวังนะหากยังไม่สมหวังให้ไต่ตองเพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาอธิบายสามขั้นตอนขอเชื่อรับมาจากพื้นฐานใน พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับนะภายในมนุษย์ค่ะหรือพลังจิตของมนุษย์ว่ามีพลังในการดึงดูดสิ่งต่างๆนะสิ่งที่เราคิดนะไว้จะเกิดขึ้นจริงได้แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องของการตั้งใจ จำและทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่ทว่าชีวิตจริงนั้นเป็นเรื่องยากที่จะคิดแต่เรื่องดีๆนะคะอย่างที่เรารู้ค่ะหากเราดูทั้งสามข้อมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆนะขอเชื่อรับนะคะแต่จริงๆเนี่ยมนุษย์เราอยู่กับสิ่งสามข้อนี้ค่ะนะบอกได้เลยค่ะมนุษย์อยู่กับสามข้อนี้ค่ะเพื่อนๆไปสังเกต นะเพื่อนๆอยู่กับการคิดตลอดเวลาคำว่าขอคือการคิดของเราค่ะนะหนังสือที่ดิฉันค้นคว้านะบอกก่อนนะการขอคือสิ่งที่เราคิดค่ะสิ่งที่เรารู้สึกค่ะและก็สิ่งที่เราพูดประจำประจำมันคือกระบวนการของการขอค่ะเพื่อนๆนะอ่าพูดง่ายๆนะ เราอยู่เราใช้ชีวิตประจำวันแน่นอนเราจะต้องมีการคิดทุกวันค่ะคิดไม่พอเราก็ส่งเป็นอารมณ์ความรู้สึกค่ะและมนุษย์มันขาดไม่ได้คือการพูดค่ะพูดทุกวันเช่นเดียวกันค่ะนี่คือสิ่งที่เราทำค่ะคิดพูดนะคิดเสร็จนะก็รู้สึกรู้สึกแบบไหนก็พูดออกไปแบบนั้นบางครั้งค่ะเราคิดเรารู้สึกเราก็อาจจะไม่ได้พูดค่ะแต่เราส่งเป็นกริยาท่าทางอารมณ์ออกมาก็เช่นเดียวกันค่ะมันคือกระบวนการแห่งการขอหมดนะนี่คือหนังสือที่ดิฉันค้นคว้ามาและดิฉันเขียนไปเลยค่ะนะอ่าอธิบายคำว่าขอความเชื่อค่ะความเชื่อเนี่ยหมายถึงอะไรอะไรที่เราโฟกัสจิตมากๆค่ะนะโฟกัสด้วยความรู้สึกนะโฟกัสด้วยความเชื่อมั่นนะโฟกัสด้วยนะ แรงบันดาลใจค่ะนะโฟกัสด้วยความศรัทธาค่ะนะนี่คือความเชื่อมั่นหมดเพราะความเชื่อมั่นมันมาจากการที่เราโฟกัสไปนั่นเองนะเพราะการที่เราจะเชื่อมั่นนะหรือเชื่อสิ่งใดได้นะบอกได้เลยค่ะมันต้องมีข้อมูลในอดีตมาให้กับเรานะมันต้องมีแหล่งข้อมูลเสมอค่ะความเชื่อมั่นหรือสิ่งที่เราจะโฟกัสไปได้เนี่ยมันจะต้องมี ที่ไปที่มาค่ะนะฉะนั้นคำว่าเชื่อมันมาจากข้อมูลที่เรารับรู้มาเติมเข้าไปค่ะเกิดความเชื่อเสมอค่ะและคำว่าเชื่อในนี้บอกก่อนนะคะมันจะต้องเป็นความเชื่อมั่นที่เกิดจากพลังภายในเท่านั้นนะคะเพื่อนส่วนคำว่ารับนะคะหมายความว่ายังไงนะคะสิ่งต่างๆนะมันจะเกิดผลลัพธ์ได้ค่ะตัวเราเองใจเรา คำข้อที่สามคำว่ารับนะหมายถึงใจเพื่อนๆค่ะหัวใจของเราเป็นหลักนะคะนะเราต้องการที่เราจะยอมรับได้มันต้องรับจากใจของเพื่อนๆค่ะ รับโดยไม่มีข้อโต้แย้งค่ะไม่มีเอ๊ะมันใช่หรือสงสัยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะคำว่ารับคือคุณไม่ไม่มีข้อโต้แย้งจักรวาลมีอยู่จริงหรือไม่กฎแรงดึงดูดมีอยู่จริงหรือไม่เรารับไปโดยอัตโนมัตินะด้วยความรู้สึกนั่นเองนะคำว่ารับนะคะนะว่าเราอย่างเช่นเราลงทุนในตลาดคริปโตค่ะเหรียญลูน่าคลาสสิกเหรียญชิบะค่ะนะคำว่ารับหมายความว่ายังไงก็คือเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกไปล่วงหน้าแล้วนะคะว่าการลงทุนลูน่าคลาสสิกการลงทุนกับนะชิบะเราทำกำไรได้แน่นอนอีกสามปีอีกสองปีค่ะเราจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะนะ ส่วนใหญ่คำว่ารับก็คือสิ่งที่เพื่อนๆรู้สึกไปล่วงหน้านะสวมความรู้สึกไปล่วงหน้าอีกสองปีสามปีนะดึงผลลัพธ์ในอนาคตมาอยู่ณปัจจุบันนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ดิฉันอธิบายนะควบคู่ไปตามนะอ่าหนังสือ The Secret นั่นเองนะคะนะถ้าจริงๆดิฉันก็เขียนหนังสือค่อนข้างละเอียดกว่านี้แต่สรุปง่ายๆค่ะนี่ก็คือคำว่ากฎแรงดึงดูดและกฎจักรวาลค่ะ